ครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านแล้วนะครับ เรามาไวเกินไปนะครับผม ร้านกำลังเปิดเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ เพื่อจะได้กินของอร่อย สวัสดีครับพบกับป๊อปปี้จากช่อง N-Five Channel ตอนนี้แดดร้อนมากเลยนะครับผมแล้วผมก็หิวข้าวมากเลยนะครับผมเช้านี้นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปกินข้าวหมกไก่นะครับผมซึ่งร้านนี้ผมก็ยังไม่เคยไปกินเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีคนแนะนำผมมานะครับ ว่าให้ผมลองไปกินร้านนี้นะครับผมครับผมเดี๋ยวเราก็มารอดูกันนะครับ ว่ามันจะอร่อยไหมนี่ยืนกลางแดดเลยนะแสบตามาก โอเค งั้นเดี๋ยวเรานะครับผมก็จะเดินทางไปร้านข้าวหมกไก่นะครับ น่าจะเปิดประมาณ สิบโมงครับผม และแน่นอนครับในช่วงวิกฤตนี้ ผมควรพกหน้ากากอนามัยแน่นอนครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้าวหมกไก่ของร้านนี้นะครับ ที่เขาบอกว่าอร่อยมากนะครับ ผมจะน่ากินขนาดไหนนะครับ แล้วก็ราคากี่บาทนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะซื้อมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านแล้วนะครับ เรามาไวเกินไปนะครับผม ร้านกำลังเปิดเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ เพื่อจะได้กินของอร่อย ครับผมแล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้สั่งทั้งหมดสามอย่างนะครับผมคือข้าวหมกไก่เนื้อหนึ่งนะครับผม แล้วก็ข้าวหมกไก่ทอดแล้วก็ข้าวหมกไก่ธรรมดานะครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวทั้งสามแบบเลยนะครับผมเดี๋ยวเรารอสักครู่นะตอนนี้ร้านกำลังเปิด ตอนนี้พี่กำลังตักข้าวให้เราอยู่นะครับผมดูสีน่ากินมากเลยนะครับ ได้รางวัลเกียรติชนะเลิศอันดับหนึ่งด้วยนะครับนี่
อืมน่ากินเปล่าคะ
น่ากินมากเลยครับ <laughs> ร้านตั้งอยู่ตรงเคอรี่นะครับผมก็ตรงชะอำนะครับผมถ้าใครอยากมาทานก็มาสามารถมาทานได้นะครับผม ติดกับเคอรี่นะครับหน้าเทศบาลชะอำนะครับผม เปิดประมาณสิบโมงครึ่งนะครับ <laughs> แม่ค้าใจดีด้วยนะครับผม เราสั่งไปสามอย่างนะครับ จะรีวิวให้ทุกคนได้ชิมสามอย่างเลยนะ ครับผมและตอนนี้ของผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งหมดสามกล่อง ครับผมเดี๋ยวก็เดี๋ยวพอเราชำระเงินเสร็จนะครับ เราก็จะไปรีวิวกันที่บ้านนะครับผม ครับผมก็ตามที่บอกนะครับผมร้านค้านะครับ ตั้งอยู่ที่บริเวณเทศบาล เมืองชะอำนะครับ ผมก็แม่ค้าใจดีมากด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่บ้านเลยนะครับผม ยังไม่ทันเปิดร้านเลยนะครับ ลูกค้าเยอะมาก ขอบคุณครับแม่ค้าไปแล้วนะ บ๊ายบาย พามมาแล้วครับ ตอนนี้นะครับผมก็อาหารทั้งหมดก็อยู่บนโต๊ะแล้วนะครับ นี่เลยครับตามนี้เลยครับ อันนี้นะครับเป็นข้าวหมกไก่นะครับผมแล้วก็มีข้าวหมกไก่ทอด ข้าวหมกเนื้อนะครับผมแล้วก็มีซุปหางวัว อันนี้เป็นอาหารเสริมครับส้มตำนะครับ ไม่เกี่ยวกับโปรเจกต์นี้เลย ครับผมและนี่ก็คืออาหารทั้งหมดที่เราสั่งมาจากร้าน ร้านอะไรว่า ร้านรับแขกนะครับผมที่หน้าเคอรี่นะครับ ตรงอ่าหน้าเทศบาลเมืองชะอำครับ อร่อยมากนะครับ อันนี้ได้แชมป์ชนะเลิศอันดับหนึ่งของอันดับประเทศเลยนะครับผมรสชาติเขาอร่อยมาก เดี๋ยวเรามารอลองชิมกันทีละอย่างเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองข้าวหมก ไก่ก่อนนะครับ ข้าวหมกไก่ธรรมดานะครับ ผมนี่มาดูเนื้อ อันนี้คือเนื้อไก่นะครับ ผมที่เป็นก้อนๆอ่ะ คือแบบดีมากแล้วข้าวเหลืองหอมมาก นี่ นะแล้วเอาใส่น้ำจิ้มด้วยนะครับน้ำจิ้มรสเด็ด อร่อยมากละลายในปากเลยไก่อ่ะ ผมว่าอร่อยมันละลายในปากเลยนะไก่เนี่ย อืม ดีเดี๋ยวกินสลับกับซุปหางวัวนะ อร่อยมาก และอันนี้นะครับเป็นจานต่อไป ข้าวมันไก่ทอด อันนี้คือไก่ทอดของเขาแล้วข้าวนี่เหลืองเหลืองมากอะ เหลืองแบบไม่เหลือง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 แบบเหลืองเข้มอะเหลืองอ่อนๆ เครื่องเทศเยอะด้วย เดี๋ยวใส่น้ำจิ้ม หอมเจียว คือดีมากบอกเลย เป็นคนไม่กินกระเทียมนะเนี่ย มากินหอมกินหอมเจียวได้ งงมาก นี่ เนื้อไก่ทอด เขาทำเองทุกอย่าง อืม อร่อย อร่อยมาก โหดีมาก ต่อไปเมนูที่สาม นี่ ที่ต้องการมาก ข้าวหมกเนื้อ อันนี้คือเนื้อนะ เนื้อทอดมั้ง นี่เดี๋ยวรอดูข้าวหมกเนื้อนี่เห็นไหมเนื้อเยอะมากเลยนะ ราคาไม่แพงด้วยเนี่ย คือดีอ่ะ นี่ ได้รสสัมผัสที่ดีมาก บอกเลยอร่อยจัด อืม นี่ครับ โดยรวมสามอย่างนี้อร่อยสุดนะ อร่อยหมดเลย ไม่ได้โม้นะครับ อันนี้เรื่องจริง แล้วแม่ค้าใจดีด้วย นี่ แต่อันเนี้ยไม่เกี่ยว อยากกินเฉยๆ <laughs> ส้มตำ โอเคฮะ ก็ ถ้าใครอยากกินนะครับ ผมก็ ผมได้ลงชื่อร้านมาให้ด้านล่างแล้วนะครับ ผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้พวกเรา N-Five Channel นะครับ ได้ทำงานต่อไปด้วยนะครับผม โอเคครับ นั้นก็เดี๋ยวผมขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกินกันต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกไอ้ป่วยไม้มากินด้วย ตอนนี้มันน่าจะนอนอยู่ โอเคนะ เดี๋ยวเราก็ จบคลิปแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย เนี่ยซุปหางวัวอร่อยมาก บอกเลย เฮ้ยแต่อันนี้ละลายในปากจริง เนี่ยชอบมาก